อันนี้หลอด หลอด
ให้มันรอดให้ลมนะคะ
หลอด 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 นี่ <coughs> วันนี้วันที่ 16 ห่อขนมเทียน ขนมจ๋อก
ก็ใส่แมสไปก่อนเดี๋ยวเปิ้น
ไปใส่บาตร นั่นแหละ
แมสใส่
เป็นเนี่ย
เออ ได้อะ
โอ้
เป็น เปิ้นหันเฮาใส่ เออ เปิ้นกินได้ปอดไหม
เมาไปหาพี่ของดีไปได้สักกำ
ฮะ ไหน
คนก็เห็นเขาจะบอก โอ้ กูชอบไอ้คนที่มันไอ้ อันนี้แล้วก็ยัดไส้นะ
ก็ทำมันนอกใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้ออกมานะ สองไว้
เงียบปิ๊บเลย ไม่มีใครมีเฮมาฮาเลย
เอาไว้ขายของก็ได้ 900 บาท
ฮะ ว่าขนาดเอาคนนี่ขายของได้ 900 บาทอะ ไม่มีคน เอ้า นิกกี้มันสีอะไร ไว้
สีม่วง
ต่างหากนะ
ไม่รู้ เราไม่
แกวางไว้นี่แล้วนะ
กี่อัน
มีสาม มีอันนั้นม่วงเอ้ย
อ่ะ ม่วง
อันนั้นไอ้เผือก
เผือก ได้ถั่ว
อันนี้ถั่ว
ถั่ว
อาปองกินไปเผือก
มันติดกับมีหมวกติดฟัน
มันนี่เหนียวมากเลย ไอ้เผือก ไอ้เผือกเหนียวเหนียว มันดีกว่า
เผือกติดฟัน กินมัน
ใช่ ห่อให้ได้นะ ห่อไม่ได้ไม่ต้องกินข้าวนะ
ตัดออกนี่ มันยาวอ่ะ ตองมันยาวอ่ะ มันหัวหน่อยมอกใด
พี่ เอายาวๆ ให้น้องป๋อง
เจ้า
สรุปแล้วมันไปบ่รอด ของมันแตกเลยที่ใส่ โอ้ย แตก
เออ
หน้าตาก็งามอยู่นะ
แม่ขอบคุณมากนะคะ
เจ้า เจ้า
เด็กบวชเมื่อไหร่จ๊ะ
เอาบวชแล้วค่ะ
เอาบวชแล้วเหรอ โอ้ เสียดายไม่ได้ขึ้นไป <laughs> โอ้ จะไปถ่ายอยู่นี่ โอ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอใส่บาตรค่ะ
อ๋อ จ้า จ้า
โอ้ จะท่าเนาะ ได้เลย
จะภาพหน้าภาพหลัง
ไอ้นี่แล้วก็ไปนอนไหน
ตัวนี้ VIP คน
อ๋อ VIP
สีเหลือง